สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหิดลสิทธาคารมหาวิทยาลัยมหิดลอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงเปิดงาน International Student Science Fair สองพันยี่สิบห้า ซึ่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์กระทรวงศึกษาธิการและมหาวิทยาลัยมหิดลจัดขึ้นจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ภายใต้แนวคิดการสำรวจภาพแห่งอนาคตที่ผสมผสานความยั่งยืนมนุษยธรรมและเทคโนโลยีเข้าด้วยกันเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสนับสนุนการศึกษาและความก้าวหน้าของโรงเรียนมาโดยตลอดโอกาสนี้พระราชทานรางวัล ดี ไอ เอส เอส เอ็น Principal Lifetime Award แก่นายธงชัยชิวปรีชาอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์และรองศาสตราจารย์ฮิโรชิทานากะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมปลายฤาษีเมคังประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีส่วนสำคัญในการริเริ่มและสนับสนุนการจัดงานรวมทั้งอุทิศตนเพื่อเครือข่ายโรงเรียนวิทยาศาสตร์นานาชาติและการศึกษาวิทยาศาสตร์ทั้งในประเทศและระดับนานาชาติรวมทั้งพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้บรรยายพิเศษจากนั้นทรงฟังบรรยายพิเศษในหัวข้อต่างๆอาทิ The Future Society Engendered by Lithium Ion Battery จากศาสตราจารย์อากิระโยชิโนะนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีปี สองพันสิบเก้า ซึ่งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นแบตเตอรี่ที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นและต้นทุนก็ลดลงปัจจุบันกำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญในการใช้งานแบตเตอรี่กับยานยนต์ไฟฟ้าคาดการณ์ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เมื่อนำมาใช้กับเทคโนโลยีแห่งอนาคตส่วนหัวข้อ Juno Neutrino Experiment จากศาสตราจารย์อี้ฝางหวังผู้อำนวยการสถาบันฟิสิกส์พลังงานสูงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนโดยจูโน่เป็นสถานีตรวจวัดและวิจัยอนุภาคนิวทริโนรูปแบบใหม่ที่ใช้สารเรืองแสงของเหลวในการวัดสเปกตรัมพลังงานนิวทริโน จากเครื่องปฏิกรณ์อย่างแม่นยำ ส่งผลต่อวงการฟิสิกส์อนุภาค ฟิสิกส์ดาราศาสตร์ และจักรวาลวิทยา โครงการจูโน่ได้รับความร่วมมือระดับนานาชาติ มีสมาชิกกว่า เจ็ดร้อย คน จาก เจ็ดสิบสอง สถาบันใน สิบเจ็ด ประเทศ รวมถึงประเทศไทย งาน International Student Science Fair หรือ ไอ เอส เอส เอฟ จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี หมุนเวียนไปตามประเทศสมาชิก โดยเครือข่ายโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำที่เน้นการเรียนการสอน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากทั่วโลก มีเวทีนำเสนอผลงานวิจัย สร้างความร่วมมือในการพัฒนา กระบวนการวิจัยด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์และคณิตศาสตร์ หรือ สเต็ม ของเยาวชนรุ่นใหม่ ที่มีความสนใจคล้ายคลึงกัน เกิดการคิดเชิงสร้างสรรค์และประยุกต์ใช้ความรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม สร้างมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างนักเรียนและผู้นำด้านการศึกษา ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญสำหรับการร่วมมือหรือการศึกษาต่อในอนาคต มีผู้ร่วมกิจกรรมกว่า สองร้อย คน จาก สี่สิบสาม โรงเรียนทั่วโลก เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาเจ็ด วัดมกุฏกษัตริยาราม ในการสวดพระอภิธรรมศพ นายธัญพัฒน์ลิมปนุสรณ์ ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งผิวหนัง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุได้ สามสิบหก ปี นายธัญพัฒน์ลิมปนุสรณ์เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดเป็นบุตรของนายปกรณ์กับนางกันทิมาลิมปนุสรณ์ มีพี่สาวหนึ่งคนคือ นางสาวสุทธิมาลิมปนุสรณ์ นายธัญพัฒน์จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ทำงานเป็นกรรมการบริษัท คราฟเทคทีเรีย จำกัด ด้านครอบครัวสมรสกับนางศรีวรรณศรีดา
หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีพระราชทานบ้านแก่ผู้ประสบภัยดินถล่มจังหวัดเชียงราย ที่บ้านหัวแม่คำ ตำบลแม่สลองในอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีพระราชทานบ้านแก่ครอบครัวของเด็กหญิงณัฐธิชาแซ่ว่าง นักเรียนระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์สี่ ซึ่งเสียชีวิตจากดินโคลนถล่มทับบ้าน อันเป็นผลมาจากพายุไต้ฝุ่นยางิ โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา มีพระราชประสงค์ในการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อสร้างบ้านให้แก่นายอเบจทูแซ่จัง และนายอาเลผาแซ่ว่าง ปู่และบิดาของเด็กหญิงณัฐธิชาแซ่ว่าง ทดแทนบ้านหลังเดิมที่ถูกดินถล่มเสียหายจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาเข้าดำเนินการ เพื่อพระราชทานขวัญและกำลังใจแก่ครอบครัวเด็กหญิงณัฐธิชา รวมทั้งมีพระราชดำริให้สำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอนุมาจากพระราชดำริหรือกปร รวมพิจารณากับส่วนราชการ เพื่อหาแนวทางให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วย